เอเวอเรสต์อยู่สูงคนยังปีนขึ้นไปใต้ทะเลลึกแค่ไหนยังดำดิ่งลงไปก็แค่มีจุดหมายแม้ไกลก็ไปถึง แต่ใจเธออยู่ที่ไหนมันอีกไกลเท่าไหร่ต้องกลับรถลงเรือหรือขึ้นเครื่องบินไปบอกฉันหน่อยได้ไหม อยากไปถึงใจเธอ Google Map ช่วยบอกฉันที Google Map นำทางให้ที เดินมาไกลไม่ถึงสักทีหัวใจเธออยู่ไหน ปักหมุดไว้ที่หัวใจเธอ Google Map พาฉันไปเจอ ความลับจากเธอ คือปลายทางของหัวใจ ส่อง Facebook อยู่อย่างเนี้ยนั่นไปคงไม่ดีเหมือนโลกจิตแอบแคปรูปเธอจากไอจีอยากให้เธอได้รู้ว่ามีคนแอบชอบเธอ Google Map ช่วยบอกฉันที Google Map นำทางให้ที เดินมาไกลไม่ถึงสักทีหัวใจเธออยู่ไหน ปักหมุดไว้ที่หัวใจเธอ Google Map พาฉันไปเจอ ความลับจากเธอ คือปลายทางของหัวใจ อ่าตกข้างทางไปไม่รู้ตั้งกี่ทีน้ำมันลดใกล้จะหมดลงทุกทีลงเลอยู่อย่างเนี้ยนานไปคงไม่ดีได้โปรดบอกฉันทีว่าหัวใจเธออยู่ไหนต่อให้อยู่บนเขาฉันก็จะปีนขึ้นไปแต่ทะเลลึกฉันก็จะดำลงไปไม่ว่าไกลแค่ไหนฉันก็จะไปให้ถึงหัวใจ Google Map ช่วยบอกฉันที Google Map นำทางให้ที เดินมาไกลไม่ถึงสักทีหัวใจเธออยู่ไหน ปักหมุดไว้ที่หัวใจเธอ Google Map พาฉันไปเจอ ความรักจากเธอคือปลายทางของหัวใจ ความรักจากเธอคือปลายทางของหัวใจ ชาชาดาดาดาชาชา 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 ดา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 
โอ้โห โหขอปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ โห เล่นดนตรีกันสนุกสนานขนาดนี้เนี่ยนะคะ พี่จีน่าเนี่ยต้องขอยืนยันเลยล่ะค่ะ ว่าพี่วุฒิกับน้องเนเจอร์จากวง Drummonte เนี่ยคืออินฟลูเอนเซอร์สายนักดนตรีสร้างฝันตัวจริง และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยมีอะไรที่อยากจะพูดอยากจะฝากให้กับเพื่อนๆชาว Kids Club ที่ดูอยู่ไหมคะ
มาให้คนคนดูนะครับ ก็ มีความทรงจำ ทุกคนให้เหตุนะครับวันนี้มีโอกาสให้มา ก็ขอบคุณที่มีประสบการณ์เจตุตีจากทุกคนนะครับแนะนำผู้ชายที่ ไม่เคยเล่นดนตรีมาก่อนกี่ปียี่สิบปี ก็มีประสบการณ์นะครับ
ก็อยากให้ทุกคนที่มีฝันนะคะ ไม่ว่าจะมีฝันในด้านไหน ด้านดนตรีหรือว่าด้านด้านอะไรก็ได้ที่ตัวเองรัก ก็ขอให้ทำตามฝันแล้วก็สู้ๆค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆ น้องๆ ชาว Kids Club เนี่ยที่กำลังดูรายการแล้วรู้สึกว่าสนใจอยากจะติดตามผลงานของวง Drummonte เนี่ย สามารถติดตามที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็สามารถติดตามวง Drummonte ของพวกเรานะคะ ได้ที่ YouTube ไอ จี TikTok Facebook Drummonte แล้วก็ Drummonte Official นะคะ
อยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยฝากคำสามคำนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาว Kids Club หน่อยค่ะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะ
จูจูครับ
เราทำได้ค่ะ
โอ้โห น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะพี่จีน่าเนี่ยต้องขอบคุณพี่วุฒิแล้วก็น้องเนเจอร์จากวง Drummonte มาก ๆ เลยนะคะ พี่จีน่าเชื่อว่าเด็ก ๆ ที่ดูอยู่หลาย ๆ คนเนี่ยจะต้องมีแรงบันดาลใจในการทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบมากขึ้นไม่มากก็น้อยแน่นอนค่ะ ต้องขอบคุณทั้งสองคนมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆ คะ ช่วงต่อไป Kids Club ชวนเที่ยวในวันนี้ พี่เฟย์จะพาทุกครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวคาเฟ่แล้วก็สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่งค่ะ อยู่บริเวณสายไหมที่บอกเลยว่ามีกิจกรรมให้เด็กๆ ได้ทำเพียบเลยค่ะ ทั้งในร่มแล้วก็กลางแจ้ง แต่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่เด็กๆ น่าทำกันบ้าง ถ้าอยากรู้กันแล้วงั้นเราตามพี่เฟย์ไปดูกันเลยค่ะ